แต่ละคนก็มีแนวของชีวิตของตนเองและแตกต่างกับผู้อื่น ฉะนั้นการที่จะมารวมทั้งหมดแล้วบอกว่าแนวชีวิตคืออย่างนี้ก็พูดยาก เพราะแต่ละคนก็มีทางของตัว มีหน้าที่ของตัว และมีนิสัยใจคอความเป็นอยู่ของตัว แต่ถ้าพูดรวมๆและเราก็จะดูได้ว่าแนวทางชีวิตของทุกคนก็มีว่าเกิดแล้วจะต้องฝึกฝนตนเองทั้งกายทั้งใจ เพื่อที่จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ นั้นเป็นขั้นแรก ขั้นต่อไปเมื่อฝนตนเองพอสมควรแล้ว หมายถึงว่าได้ฝึกหัดตัวแล้ว ก็ได้เรียนรู้วิชาต่างๆแล้ว ก็ต้องไปปฏิบัติ ในการปฏิบัตินั้นก็จะต้องใช้ความตั้งใจจริง ความซื่อตรง และการพิจารณาที่รอบคอบแนวต่อไป แนวสุดท้าย ขั้นที่สามก็คือตาย คือเกิดมาแล้ว เรียนรู้ฝึกตน ฟันฝ่าอุปสรรค ต่างๆ ปฏิบัติการตามหน้าที่ และตาย ตายนี้หมายถึงว่าถ้าอยากให้เป็นการดีก็ตายสบาย แต่ละคนก็ต้องการตายสบาย หมายความว่าตายสบายใจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มา